กรุงเทพมหานครเป็นเมืองใหญ่ แหล่งเสื่อมโทรมในกรุงเทพมหานครทั้ง50เขตเนี่ยมีประมาณ 2,000 เศษๆนิดๆเราก็รู้ว่าในชุมชนอาจมันมี อะไรที่สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเยอะ โดยเฉพาะยาเสพติดการพนันบริการทางเพศ ลักขโมยคนในชุมชนอาจนะคุณภาพชีวิตเขาไม่ดีเลยครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ไม่มีเวลาอบรมเด็กๆครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆพวกนี้ขาดการอบรมขาดการดูแลที่ดีเขาก็คบกับ กลุ่มที่ดีไม่ดีด้วยเพราะที่นั่นจะมีกลุ่มเสี่ยงเยอะกลุ่มเสี่ยงทางการพนันก็ไปทางการพนันกลุ่มเสี่ยงทางยาเสพติดก็ไปทางยาเสพติดเพราะตรงนี้เป็นบ่อเกิดในสิ่งที่ไม่ดีเมื่อสิ่งที่ไม่ดีแบบนี้เกิดขึ้นมามากขึ้นนะ ปัญหากระทบทางด้านสังคมของกรุงเทพมีเยอะครับ กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ต้องสังเกตเห็นว่ามันมีเกิดคดีอาชญากรรมเยอะแยะหมด นะไม่ว่าจะเป็นลักวิ่งชิงปล้นไม่ว่าจะเป็นบริการทางเพศ และบุคคลนั้นน่ะ เขามาต้นตอเขาอยู่ที่ไหนนะครับ พวกเนี้ย เขาเป็นคนจนนะ ที่มาก่ออาชญากรรมแบบเนี้ยลองคิดดูว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหนล่ะ ที่หลับที่นอนอยู่ที่ไหน ก็ที่หลับที่นอนก็ต้องเป็นที่ไม่เสียสตังค์ หรือในที่ถูกๆอาจจะเป็นใต้สะพาน อาจจะเป็นที่ซอกตึกอาจจะเป็นที่ตึกร้างให้ดีหน่อยให้มิดชิดอีกทีก็ <coughs> ในชุมชนในอาจคือในสลัม นี่คือจุดเริ่มต้นของความไม่ปลอดภัยของกรุงเทพมหานคร นะครับมันมาเป็นผลกระทบต่อเนื่องมาตลอดเวลาคือเกิดจากตรงนี้ พวกเรา ซึ่งเป็น อาสาสมัครมันก็ พูดง่ายๆแบบทนดูไม่ได้นะครับ เราก็อยากไปพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาเพื่อให้เขาเป็นคนดี เพราะว่าเรารู้ว่าเด็กพวกนี้เขาด้อยโอกาสในการอบรม และโอกาสในการศึกษาเราเรียนและโอกาสในการดูแลใกล้ชิดจากผู้ปกครองหรือพ่อแม่ เพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้เขาจะมีสภาพจิตที่ ไม่ค่อยดีนะครับเป็นเด็กก้าวร้าว ถ้าเราตั้งเป็นโรงเรียนเร่ร่อนที่สอนเด็กเร่ร่อนหรือเด็กด้อยโอกาสในสลัมเนี่ยนะครับ คือเราไม่ได้เน้นวิชาการเลยนะครับ คือเป้าหมายหลักอันแรกเลยคือเราไปให้ความรักเขาให้ความเมตตาเขาให้ความกรุณาต่อเขาให้นะครับให้เขาเกิดความรู้สึกว่า อบอุ่นที่มี คนอีกหลายหลายคนที่ยังเอื้ออาทรต่อเขาตรงนี้นะครับเพียงเพื่อเขามีความสุข เมื่อเขามีความสุข เขาก็มีความสบายใจเมื่อเขามีความสบายใจความคิดในแง่ร้ายๆ ก็ไม่มีคือเราเน้นตรงให้เขาเป็นคนดีท่านเองนะครับเราเน้นเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมครับ กิจกรรมคือสร้างความสุขให้เขาและกิจกรรมนี้ต้องแฝงไปด้วยคุณธรรมแฝงไปด้วยจริยธรรม คืออาสาสมัครทุกคนจะกระจายไปยังชุมชนในอาจนี้นะครับ ไป พัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นโดยขั้นแรกคือด้านจิตใจด้านความรัก วิถีชีวิตของเด็กจะเปลี่ยนครับ อย่างน้อยเด็กจะมี จริยธรรมดีขึ้นพูดเพราะขึ้นตรงนี้เมื่อเด็กเปลี่ยนขึ้นมาตรงนี้นะครับพฤติกรรมของเด็กในทางร้ายๆเนี่ย จะลดน้อยลงไปนะ ต่อไปเราไปบ่อยๆเข้าอาจจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะครับทำให้คุณภาพชีวิตเด็กเปลี่ยนจากเด็กที่มองโลกในแง่ร้ายกลับกลายให้เขามองโลกในแง่ดีครับ ผมก็อยากจะเสนอผู้ว่าคนใหม่จะเป็นใครก็ตามนะฮะ คือเอานโยบายที่กลุ่มของเราที่ทำตรงนี้ทำเป็นโรงเรียนเร่ร่อนหรือโรงเรียนสอนเด็กเร่ร่อนตั้งขึ้นมาโดยการตั้งขึ้นมานี้โดยไม่ต้องใช้ข้าราชการประจำเลย นะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียค่างบประมาณเกี่ยวกับการจ้าง ก็ให้กรุงเทพมหานครประกาศรับ อาสาสมัคร นะครับมาทำงานตรงนี้ โดยใช้กรุงเทพมหานครเป็นตัวหลัก รับเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเลย6 เดือนรับที6 เดือนรับทีแล้วมาประเมินผลว่าเหลือกี่คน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  คือเมื่อคนเป็นคนดีแล้วเนี่ย เขาคิดได้ไกลนะคิดหนึ่งเขาจะเรียนหนังสือแล้ว สอง เขาต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้ว สามเขาต้องเห็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวแล้ว คนดีมีความหมายตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยในสังคมมันจะมีขึ้นเลยทันทีเลยนะครับว่าในเมื่อเขาคิดใฝ่ดีเนี่ยเขาเรียนหนังสือเด็กเรียนหนังสือแล้วกลับมาทำงานอาชีพที่สุจริตเนี่ย ปัญหาอาชญากรรมทางด้านเกี่ยวกับชิงทรัพย์ก็ไม่มีลักขโมยก็มีล้วงกระเป๋าก็ไม่มีติดยาเสพติดก็ไม่มีถ้าเราทำแบบนี้ต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับปัญหาของสังคมตรงนี้จะดีขึ้น อย่าลืมว่า ผมเป็นผู้ให้นะครับที่ทำงานตรงนี้เป็นผู้ให้ ผู้ให้เนี่ยได้รับความสุขด้วยนะครับเพราะไอ้ความสุขตรงนี้ มันทำให้เรา มีร่างกายที่แข็งแรงเพราะจิตใจเราสบาย เพราะฉะนั้นทำไปเลยครับการเป็นผู้ให้ดีที่สุดเป็นผู้เสียสละก็ดีที่สุดแล้วครับพระเจ้าบอกว่า เรียนรู้ ฝึกฝนพัฒนาต้องตลอดชีวิตครับอย่าอยู่นิ่งถ้าอยู่นิ่งแล้วสมองจะฝ่อครับผู้สูงอายุอย่ามองตัวเองว่าเป็นผู้สูงอายุสิครับ เรามองตัวเองเรายังมีพลังยังมองตัวเองเรามีกำลังมองตัวเองเรามีความรู้มีความคิด สูงอายุอย่างพวกเรานะฮะพวกคุณ สามารถจะเป็นทำงานประโยชน์ให้สังคมได้ เมื่อ คุณอย่าปล่อยเวลาว่างเปล่าประโยชน์นะครับ คุณจงลุกขึ้นมาทำนะครับ ลุกขึ้นมาใช้ประโยชน์ในสังคมร่างกายคุณยังแข็งแรงอยู่ นะครับร่างจิตใจคุณยังดีอยู่ถ้าคุณทำได้ คุณจะอายุยืนกว่านี้อีกครับ